ครับ เดี๋ยววันนี้จะพาอธิบายอุปกรณ์ของรถเพิ่มเติมนะครับ ก็คือรถ Honda Civic นะครับ รุ่นนี้จะมี Lane Watch ให้ด้วยอยู่ที่กระจกด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้นะ Lane Watch นะครับ โอเคครับ โอเค ต่อมาผู้นั่งผู้โดยสารด้านหน้านะครับ จะมีแผ่นเพจบอกเลขตัวถังอยู่นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมเรียบร้อย ต่อไปเรามาดูเรื่องของฝาถังน้ำมันนะครับ ถ้าเป็น Civic จะใช้สัมผัสเปิดแบบนี้ได้เลยนะครับ ขอแค่ประตูปลดล็อกอยู่นะ เปิดได้เลยนะครับสำหรับหน้า Civic เติมน้ำมันก็เด็กปั๊มจะทราบนะครับ เวลาเติมน้ำมันก็ให้ดูจะมีแผ่นสติกเกอร์แปะอยู่ครับว่าเติมอะไรได้บ้าง อย่างรุ่นนี้เติมตั้งแต่ E85 E10 E20 นะครับ ก็คือ 91 ขึ้นไปด้วย พูดง่ายๆเลยก็คือยกเว้นดีเซลแค่นั้นเองเติมได้หมดเลย E85 E20 E10 91 95 แก๊สโซฮอล์เบนซิน ยกเว้นดีเซล แล้วตอนปิดนะครับ พยายามดูนะครับ พนักงานปั๊มให้หมุนอย่างน้อย1แกล็กหรือหลายแกล็กก็ได้ เพื่อจะได้ให้ปิดสนิทนะครับ ต่อมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะฮะคือสามารถเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทก็ได้ หรือจะมีสวิตช์ไฟฟ้าอยู่ใต้ H mark ตรงนี้ด้วยนะฮะสามารถเปิดได้เลยนะครับ ตรงนี้รุ่นนี้จะมียางอะไหล่อยู่นะครับ เห็นไหมครับ ยางอะไหล่กับแม่แรงนะครับ แต่ว่ายางอะไหล่จะเป็นแบบสแปร์นะครับ ก็คือจะเป็นยางตัวหน้าแคบนะครับ ไว้ใช้ชั่วคราวเท่านั้นนะครับ ความเร็วจำกัดความเร็วนะ ความเร็วสูงไม่ได้นะครับ ส่วนวิธีการปิดฝากระโปรงหลังนะครับ เราก็แค่เอามือวางไว้เหนือ H mark ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดลงไปเป็นการปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อมา ประตูด้านหลังนะครับ จะมีปุ่มล็อกเด็กอยู่นะครับ ตรงนี้ถ้าเลื่อนสลักลงมาเป็นล็อกเด็กนะ ก็จะเปิดจากด้านในไม่ได้นะครับ จะสังเกตว่าถ้าเราเอามือไปเปิดตรงนี้เด็กจะเปิดไม่ได้ ก็คือมันจะฟรีเลยเนี่ยฟรีแล้ว มันจะฟรีๆหลวมๆแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ฟังก์ชันล็อกเด็กเอาขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเปิดจากด้านในได้ วิธีการเช็คก็หนืดเลยครับแต่รู้สึกว่ามันทำงานและหนืดมากขึ้นนะครับ ด้านในนะครับของรถ Honda รุ่นนี้จะมีไฟเก๋งนะครับ ก็คือไฟตรงกลางห้องโดยสารนะครับสำหรับผู้นั่งด้านหลังนะครับ แล้วก็มีรูเสียบ USB ให้ด้วยนะครับ2จุดนะ ส่วนด้านหลังภายในเบาะนะครับ จะมีพนักเท้าแขนตรงกลางเดี๋ยวผมลงให้ดู นี่เลยเท้าแขนมีพร้อมวางแก้วน้ำด้วย แล้วก็มีสายเข็มขัดนะครับ สายเข็มขัดให้อยู่ 3 จุด 3 ตำแหน่งครับไม่ใช่แค่นั้นนะ ด้านหลังเบาะเรายังมียึดเบาะเด็กด้วยก็คือ ISOFIX นะครับ ISOFIX ก็จะอยู่ด้านใน ข้างในเลยนี่ครับ ใช่ถูกต้องครับ แล้วก็มีตะขอด้านล่างตรงนี้ทีหนึ่งเห็นไหมสัญลักษณ์ เอาไว้ยึดเบาะเด็กนั่นเองนะครับ ครบถ้วนครับ ต่อไปมาด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมีสัญลักษณ์ลมยางนะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับ ยางหน้าเติม 32 นะครับ ยางหลังเติม 32 เช่นกันนะครับ ที่ความเร็วประมาณนี้นะ160นะ อันนี้แนะนำเป็นค่าโรงงานเลย ถ้าบางคนความเร็วสูงก็ 35 คู่หน้ายางหลัง 33 ก็ได้ แต่แนะนำเป็น 32 32 ดีกว่ากำลังดีเลยกำลังนุ่มเลยนะครับผมจากโรงงานเลยนะ โอเค เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ